สวัสดีครับพี่น้องชาว
สวัสดีค่ะ
Chris English ทุกท่านนะครับ รวมถึงพี่น้องชาว Millennium นะครับ แล้วไม่ใช่ Millennium ธรรมดานะครับ ก็คือ BMW Used Cars Millennium Auto นะครับวันนี้เราไลฟ์อยู่หลายเพจมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้ผมคริสนะครับมายืนอยู่ที่ที่ไหนครับกวางครับ
Millennium Auto สาขาลาดพร้าวค่ะ
Millennium Auto สาขาลาดพร้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถามกวางนิดนึงครับ What do you do here? What do you do here ก็คือคุณทำอะไรอยู่ที่นี่ครับกวางฮะ What do you do here ทำอะไรฮะ
เป็นเซลล์อยู่ที่นี่
เป็นเซลล์นั่นเองนะครับ เป็นเซลล์ขายรถก็จะเรียกว่าเป็น sales representative นั่นเองเนี่ยนะครับ เป็น sales representative แล้วที่นี่เนี่ยนะครับ ศูนย์ขายรถยนต์เนี่ยเขาไม่เรียกว่าแค่โชว์รูมนะครับ บ้านเราไปเรียกแต่โชว์รูม ที่นี่เขาเรียกว่า a car dealership นั่นเองนะครับ car dealership ก็คืออะไรครับ เป็นสถานที่ที่มีการ dealer แต่ไม่ใช่ deal เรือใหญ่ ๆ นะครับ ship เนี่ยก็แปลว่าอะไรการเป็นอย่างเช่น friend ก็เป็น friendship การเป็นเพื่อน นี่ก็ dealership ก็คือการเป็น dealer ของ BMW Millennium เนี่ยนะครับผมก็คือเป็น dealership ของ BMW How many branches are there? มีอยู่กี่สาขาแล้วครับ
ที่กรุงเทพเนี่ยมีอยู่สามสาขาหลักๆนะคะก็คือลาดพร้าวพระรามสี่แล้วก็พระรามสาม
ครับ มีจังหวัดอื่นด้วยเหรอ
มีภูเก็ตค่ะ แล้วก็อุบลค่ะ
อ๋อ มีอีกสองจังหวัดด้วยเนี่ยนะครับโอ้
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ แล้ววันนี้ทำไมรถมันถึงได้เยอะขนาดนี้อะฮะ
เยอะมากค่ะคุณคริส
ครับ
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะจอดตามที่ต่างๆอีกสามสาขาเลยค่ะ
ครับ อ่า
วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเรามีงาน Unlock Deal ค่ะ
ครับผม
เป็นงานของ Premium Selection ของงาน Used Car โดยเฉพาะเลยค่ะ
อ่า
ก็คือจะรวมรถแบบเยอะมากค่ะ เอามาแบบ Unlock Deal ให้ลูกค้าได้ซื้อรถในราคาที่คุ้มค่าค่ะ
ครับ
แล้วก็ในดีลที่โดนใจ
หลายคนอาจจะสับสน สรุปแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ BMW Dealership ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ดูจากรูปการแล้วเนี่ยนะครับ รถพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็น brand new หรือเปล่าฮะ เป็น brand new หรือเปล่าฮะ
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ BMW ค่ะ
เป็นแบรนด์ BMW เดี๋ยวตีตายเลยนะครับ brand new นะครับแปลว่าใหม่แกะกล่องหรือเปล่าสรุปนี่เป็นรถ brand new เป็นใหม่แกะกล่องหรือเปล่าคะ
<laughs> อ๋อ เป็น used car ค่ะ
เป็น used car นะครับ
ค่ะ second hand
ผมหรือพูดง่ายก็คืออีกหนึ่งคำก็คือ second hand
ค่ะ
ใช่ไหมครับ จะใช้ second hand ก็ได้แต่บางคนก็ไม่ชอบใช้คำว่า second hand คือมือสองก็ใช้ BMW used cars
ค่ะ
I see ผมเข้าใจแล้ว นี่ก็คือเป็น BMW used cars นะครับ ก็คือรถ
ค่ะ
บี เอ็ม มือสอง แสดงว่า Millennium มีการขายทั้ง brand new แล้วก็ second hand ด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่โซนนี้คือ used car
ค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากจะได้รถใหม่ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าต้องซื้อนะครับ รถที่ผมอยากได้มากๆนะครับ คือ BMW โฟร์ Series ก็คือ
Four Series
อยากได้รถเนี่ยนะครับ แบบ สอง ประตูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย เพื่อกระชากวัยคน
ค่ะ
เกินหลักสี่อย่างผมนะฮะ ไม่มีใช่ไหม ได้ข่าวมันเป็น rare item อะครับ หายากอะครับ
มีค่ะของเราแบบรถแรนี่คือแบบมีที่เราเลยค่ะ
จริงเหรอฮะ
คุณคริสหันไปดูด้านหลังได้เลยค่ะคันนี้
วิตาย
ค่ะ
หูยพูดถึงก็มาเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ speak of the devil speak of the devil ไม่ได้แปลว่าพูดถึงผีผีก็มาเลยแต่พูดถึงก็มาเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นคันแรกของเราวันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นรถ BMW Series สี่เนี่ยนะครับผม Series สี่ สี่สามศูนย์ ไอ
ไม่ใช่ค่ะ สี่สองศูนย์ ดี ค่ะคันนี้
อ๋อนี่คันนี้ดีเนี่ยนะครับผมแปลว่ามันดีมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะเป็น ไม่ใช่ค่ะ เป็นการบ่งบอกถึงเครื่องยนต์ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นดีเซลเฮ้ย
ใช่ค่ะ
รถสปอร์ตเป็นดีเซลไม่ก็รถกระบะสิคะคุณใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ
แล้วครับ เดี๋ยวถามก่อนนะฮะ หลายคนที่ไม่เคยทราบนะครับว่า รถยนต์เนี่ยนะครับ ปกติเราจะคุ้นเคยว่าดีเซลเนี่ยก็จะต้องเป็นรถกระบะ รถบรรทุกใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ทำไมรถเยอรมันถึงมีดีเซลแล้วมันดียังไงครับ มันแตกต่างกับระหว่างดีเซลกับเนี่ยฮะแล้วอย่าลืมนะครับ ไม่ใช่เบนซินนะครับ เบนซินเนี่ยที่จริงแล้วคนฝรั่งเขาไม่ได้เรียกกันเขาเรียกว่า gasoline หรือว่า petrol เนี่ยนะครับ petrol กับ gasoline คือรถที่ใช้น้ำมัน แต่นี่คือดีเซลเนี่ยนะครับน้ำมันดีเซลมันมันดียังไง มันมีข้อดียังไงบ้างคะรถดีเซลเนี่ย
หนึ่งเลยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยดูแลรักษาง่ายไม่ได้จุกจิกเลย
แล้วได้ข่าวว่าเหยียบมันด้วยใช่ไหมฮะ
มันค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่ะคันนี้เฮ้ย how much does it cost? How much does it cost? ราคาเท่าไหร่นะครับ พี่กวางฮะ
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะคุณคริส
ปฏิโทนี่หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะราคาเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เพราะตอนสมัยก่อนคันนี้ก็ต้องมีประมาณ สามล้านกว่าสามล้านห้าประมาณนี้นะ
ประมาณนั้นค่ะอันนี้ก็ถูกลงเยอะมากค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้โหนี่หายไปหายไปเยอะมากเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะอดสุดยอดเลยนะครับโอ้โหกวางครับเดี๋ยวพี่คำนวณก่อนนะตึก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 อย่างน้อยก็ต้องมีดาวน์สักยี่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะ
โหพี่อย่างนี้พี่ก็ต้องหาเงินมาเป็นก้อนก็ต้องสามสี่แสนแล้วนะกวางเอ้ย
โอ้ยคุณคิดค่ะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้สมัยนี้เนี่ย
ครับ
เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลย เราจัดแคมเปญใหม่
ฮะ
Unlock Deal ค่ะ
แสดงว่าไม่ต้องมีดาวน์เหรอ เครดิตดี free down payment ก็คือพูดง่ายนะครับ no need to pay a down payment no need to pay a down payment ไม่จำเป็นต้องดาวน์เลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์แน่นอน
เดี๋ยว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 ช้าก่อน ก่อนที่เธอจะหลอกล่อให้พี่เนี่ยตายใจ
<laughs>
แล้วก็หลวมตัวจ่ายเงินเธอไปเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เสียดาวน์เนี่ยนะครับ พี่กวางครับ
ค่ะ
มันก็จะต้องทำให้ installment นะฮะ installment นะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ได้แปลว่าการติดตั้ง แต่ installments ก็คือค่างวดเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องสูงปรี๊ดสิครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะคุณคริส ด้วยราคาที่เราลดลงมา unlock แบบเน็ตสุดๆ ต่ำเน็ตสุดๆ แล้วนะคะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์เรายังมีโปรแกรมการผ่อนแบบพิเศษค่ะ
ครับ ครับ
เป็นโปรแกรม Balloon Step Up ค่ะ
อ๋อ
คุณคริสผ่อนแค่เดือนละไม่ถึงหมื่นบาทค่ะ
ผ่อนเดือนละไม่ถึงหมื่น
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปได้เหรอครับผม
เป็นไปได้ค่ะในหนึ่งถึงสิบสอง
แล้วครับผม
เดือนแรก ใน หนึ่ง ปีแรกค่ะ ปีแรก
โอ้ โอเค ผมเข้าใจแล้ว พอมานั่งดูในนี้นะครับ บรรยากาศกลิ่นทุกอย่างสภาพเนี่ยนะครับ the conditions นะครับผมค่อนข้างจะเหมือนกับรถใหม่เลยทีเดียว พวงมาลัยครับ พี่กวางรู้ไหมครับ พวงมาลัยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรคะคุณคริส
นะ อ่านั่นนะครับ พวงมาลัยนะครับ แล้วต้องถามก่อนว่าเป็นพวงมาลัยไหว้พระหรือพวงมาลัยรถยนต์ล่ะคะ ถ้าเป็นพวงมาลัยไหว้พระนั่นนะครับเขาก็จะเรียกว่า a garland ใช่ไหม jasmine garland แต่พวงมาลัยรถเนี่ยนะครับเรียกว่า steering wheel นั่นเองครับ
อื ม steering wheel
steering wheel wheel ก็ คืออะไรล้อ แต่มันไม่ใช่ล้อตัวนั้นนะ steering wheel ก็คือพวงมาลัยที่เอาไว้ steering นั่นเองครับ steering wheel ใช่ไหม แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยนะครับ ก็คือเบาะหนังแท้นั่นเองนะครับ แน่นอนนะฮะภาษาอังกฤษวันละคำก็คือ leather leather ก็คือหนัง แต่คำว่าแท้เนี่ยนะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับ genuine นั่นเองนะครับ Genuine นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ เพราะว่าคำนี้สำคัญ เพราะหลายคนออกเสียงจีนุย เจนุย จินวายอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่จินวาย genuine นั่นเองครับ genuine leather ก็คือหนังแท้นั่นเองนะครับผมนะฮะ ซึ่งรถ สอง ประตูแบบนี้เขาเรียกว่ารถประเภทไหนครับพี่กวางครับ
คูเป้ค่ะ
คูเป้นั่นเองนะฮะ
ใช
โอ้ยนะครับ
่
คูเป้นะครับ C O U P E coupe หรือ coupe ก็คือรถ สอง ประตู ไปดูรถคันนี้ดีกว่าครับอู้
คุณคริสไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คันนี้ถ้าคันไหนในโชว์รูมเราถ้า บี เอส ไอ หมดอะค่ะ เราจะมีwarranty จากศูนย์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่นห้าพัน กิโลเลย
บี เอส ไอ ย่อมาจาก BMW Service Included ก็คือ BMW Service รวมด้วยนะคะ คือซื้อรถไปแล้วนะครับ ไม่ต้องจ่ายแล้วครับ ก็คือจ่ายแค่ค่าผ่อนรถนะฮะ แล้วก็คือค่าน้ำมันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
ใช่ค่ะ
แต่ที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็คือเอาเข้าอู่ได้เลยนะครับ จะมีตั้งแต่ สาม ปี ห้า ปี แต่ถ้ารถมือสองเนี่ยนะครับ ที่คุณกวางบอกก็คือ
ค่ะ
ทาง BMW Used Car ของเราก็จะมีให้เหมือน
ค่ะ
บี เอส ไอ ไป หนึ่ง ปีเลย
เอ่อไม่ค่ะ เป็นในส่วนของ warranty นะคะ
อ่า warranty อ๋อเป็นเป็นแก
สองหมื่นห้าพัน กิโลค่ะแตกต่างกับ
อ๋อเป็น
B- กับ บี เอส ไอ นะคะ ก็คือจะครอบคลุมในส่วนหลักๆของตัวรถนะคะ เช่น
อ่า
เครื่องยนต์เกียร์พวงมาลัยระบบไฟฟ้า ก็มี after sale service คอยบริการ
อ่า อ่าแล้วก็มี after sale service ก็ต้องมามาดูกันที่นี่นะครับอ่ะคันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครชอบรถ BMW เนี่ยนะครับ แล้วชอบสะสมหรือว่าเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกแปลว่ามันก็จะได้รับความนิยมตลอดกาลเนี่ยนะครับ
ใช่
คันนี้ก็เริ่มจะถือว่าเป็น classic car หรือว่าเป็น collectible convertible นั่นเองนะครับ พี่กวางครับ คันนี้เป็นซีรีส์สามใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามอะไรคะเนี่ย
สามเอ่อสามสองศูนย์
สามสองศูนย์ไอป่ะ
ไอ ค่ะค่ะ
สามสองศูนย์ ไอ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คันนั้นนะครับเป็นดีเซลใช่ไหมคันนั้นเป็นดีเซล แต่คันนี้เป็นเบนซิน
ค่ะ
รถ convertible หรือรถ cabriolet นะครับผมในตลาดเนี่ยจะมีอยู่แค่ยี่ห้อเดียวหรือไม่กี่ยี่ห้อนะครับ ที่ทำเป็น hard top นั่นเอง ใช่ไหม
อืม
hard top เนี่ยนะครับก็คืออะไร หลังคาแข็ง
ใช่ราคาแข็ง
แต่ถ้าเป็น soft top ก็คือเป็นหลังคาผ้าใบ
ค่ะ
เอาละครับ มาแล้วฮะ นี่
กดค้างไว้นะคะคุณคริสใช่ค่ะ
อ๋อต้องกดค้างไว้ใช่ไหม อ่านะครับ you have to hold the button นะครับ
ก็จะค่อยๆปิดค่ะ
hold the button มันจะมากินหัวเราไหมเนี่ย
ประมาณ เจ็ด วินาที
โอ้โห นี่ฮะ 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 ดูนี่นะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห เรียบร้อย ใช่ไหม แล้วตรงนี้ดูมาก ดูนี่นะคุณผู้ชมครับ ว่ากระจกมันทะลุได้หมดเลยอ่ะ โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ
อันนี้เป็น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ ค่ะ M Sport ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport เนี่ยนะครับผม
ใช่
M Sport เนี่ยแปลว่าอะไรครับ เป็นน้ำดื่มเกลือแร่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
M Sport นี่คืออะไรคะ
เป็นแบบชุดแต่งค่ะ M Sport
อ่านี่นะครับ คันนี้เนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคันที่ discontinue ไปแล้ว discontinue แปลว่าอะไร ถ้า continue แปลว่าทำต่อไป แต่ถ้า discontinue แปลว่า ไม่ผลิตแล้วนะครับ แล้วที่เมืองนอกเนี่ยนะฮะเขามี BMW Series หนึ่งนะครับ แต่บ้านเราณตอนนี้ยังไม่มีใครเอาเข้ามา ดังนั้นถ้าใครอยากจะได้
ใช่
BMW Series หนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องคันนี้เท่านั้น
คันนี้เท่านั้นเลยค่ะ
ใช่ไหมครับผมก่อนหนึ่งเลยนะครับผมคันนี้ก็คือรถ ห้า ประตูใช่ไหม
ห้าประตูค่ะ
แต่ ห้า ประตูเนี่ยนะครับเป็นเรียก five door car เดี๋ยวฝรั่งก็จะงงเนี่ยนะฮะ กวางรู้ไหมครับรถ ห้า ประตูเขาเรียกว่าอะไร
แฮชแบ็กค่ะ
hatchback นั่นเองครับถูกต้องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่จริงอันนี้ก็เรียกว่า trunk หรือ boot ก็ได้นะครับกวางครับแต่ว่าแน่นอนนะครับก็คือมันก็เป็น
ค่ะ
hatchback เพราะว่า hatch ก็แปลว่าอะไร มันเหมือนมีช่องว่างอยู่ข้างหลังกวางคะ
ศูนย์บาทได้เลย
รถคันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
คันนี้นะคะอยู่ที่ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
พี่เนี่ยอยากจะดูจังเลยนะครับว่ามันเปิด
เปิดท้ายใช่ไหมคะคุณคริส
เปิดยังไงคะ
ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวกำลังเปิดให้ดู
เปิดยังไงคะ
ตรงนี้เป็นโลโก้นะคะ ก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลย
แหม
นี
นะครับผมผมก็นะ
่ แล้วก็จะเห็นด้านท้าย
ผมเคยมีข้อดีของคันนี้นะครับ เป็นแฮชแบ็กเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวมาดูด้วยนะครับนะฮะไหนพี่พี่กวางเปิดได้ไหมคะ
ได้
โอ้โหนี่นะฮะดูนี่นะครับก็คืออันนี้ก็เป็นแฮชแบ็กนะฮะก็เป็น ห้า ประตูเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นนะครับเขาเรียกว่า BMW จี ที ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ผม confirm เลยว่าผมเคยใช้มาก่อน I used to have one before I used to have one before คือเคยมีมาก่อนในอดีตนะครับ
ค่ะ
ถามกวางก่อน ที่กวางชอบคันนี้เพราะอะไรสัก
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปัจจัยอ่ะ
กว้างขวางค่ะ ประหยัดน้ำมัน
อ่านะครับกว้างขวางมีอะไร
และก็ออปชั่นครบทั้งหมดเลย
อ่านะครับผมนี่กว้างขวางมาก
ค่ะ
so it's very spacious และเดี๋ยวจะให้ไปดู
ยัง ยังไม่พอ
leg room ครับ leg room โอ้มีเปิดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ
นี่เปิดได้ด้วยค่ะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นรถเนี่ยนะครับที่เราเรียกกันว่านะครับรถเรียกแขกของ BMW เลย นั่นก็คือซีรีส์สามกับซีรีส์ห้านั่นเองนะครับ
ค่ะ
รถยนต์สี่ประตูแบบนี้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกกันว่า saloon หรือ sedan นั่นเองนะครับ ผมงงอ่ะปกติผมจะเห็นแต่ข้างหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะเขียนแต่ I
ค่ะ
I ก็จะเป็นเครื่องเบนซินตัว D ของ BMW ก็เป็นดีเซลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว E เนี่ยมันคืออะไรกันเนี่ย
E คือเป็นเครื่องยนต์ plug-in ค่ะ เขาจะทำงานผสมกับ petrol ค่ะ
E เนี่ยก็ย่อมาจาก electric นั่นเองเนี่ยนะครับดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของของ
ใช่ค่ะ
BMW ก็อาจจะเห็นนะครับว่า BMW มันจะมีตัว E ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในยุคนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกรถพวกนี้ว่าอะไร P H E V นั่นเองครับ รถ P H E V เนี่ยนะครับ P H E V P H E V เนี่ยนะครับ ย่อมาจากอะไรนะครับ plug in ก็คือเสียบปลั๊กเอ้ยกวางที่ที่ที่โชว์รูมเรามีไอ้ตัวเสียบปลั๊กมั้งไหมมีไหม
นี่ค่ะ คือรถแต่ละคันเขาจะมีที่ที่ชาร์จให้อยู่แล้ว
อ๋อเข้ามาเลยใช่ไหม
อันนี้คือไม่ต้องติดตั้งแบบพวกที่ชาร์จเลย
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อเลยใช่ไหมหลายคนครับ
ใช่ค่ะ
หลายคนมักจะเข้าใจเนี่ยนะครับ หลายคนมักจะเข้าใจว่า โอ้ยซื้อ plug in hybrid ก็ต้องมานั่งซื้อไอ้นี่ ค่ะคุณผู้ชมคะ
wall block อันคือคืออันนี้เราไม่ต้องมี wall block เลย มีแค่ main ปลั๊กเสียบได้เลย
ไม่ต้องมี wall block เลย ก็คือแค่พูดง่ายคือที่บ้านมีรูปลั๊กไหม
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วที่บ้านจ่ายค่าไฟ
ทุกบ้านมีอยู่แล้ว
แล้วที่บ้านจ่ายค่าไฟยัง
ค่ะ
ถ้าที่บ้านของคุณนั้นจ่ายค่าไฟภาษาอังกฤษวันละคำก็คือ electricity อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ electricity electricity ก็คือไฟฟ้า If you have paid for your electricity ถ้าคุณได้จ่ายค่าไฟไปแล้ว แล้ว you have a plug hole อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ plug plug นะฮะเขาเรียก plug เหมือนคล้ายๆโดนผลักเนี่ยนะฮะ so if you have a plug hole and you have electricity คุณก็สามารถที่จะนะครับเขาเรียกว่าเอาเนี่ยก็เสียบเข้าไปเลยใช่ไหมใช่ไหมครับ
เสียบได้เลยค่ะชาร์จไฟครั้งหนึ่งแค่ แปด ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ขับได้ สี่สิบ โลลิตรเลย
สี่สิบ โลลิตรเลย
ประหยัดน้ำมันค่ะ
คือพูดง่ายคือน้ำมันอาจจะแต่กินน้ำมันไปด้วย แต่ก็คือไฟฟ้ามันจะช่วยกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาสามารถแบบขับโดยไร้น้ำมันเลยค่ะ
ใช่ไหม
สี่สิบ โลลิตร
อ่า
ใช้แต่ไฟฟ้าค่ะ
อ่า นะครับผม แต่คันนี้ไม่มีซันรูฟแต่คันนี้มีครับคุณผู้ชม
คันนี้มีค่ะ
คันนี้เรามาดูกันต่อเลยนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าเออ up ขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลนะครับ ก็คือ BMW ไฟว์
ค่ะ
Series หรือ Series ห้า
five Series
Series ห้า ใช่ไหมครับ Series ห้า
ค่ะ
นะครับ คันนี้คือตัวอันนี้ฮะ ตัว P H E V แล้วใช่ไหมก็คือ plug-in hybrid
ค่ะใช่ เป็น plug-in ค่ะ
electric vehicle แต่ถ้าใครสนใจนะครับที่ Millennium นะฮะลาดพร้าวหรือว่า BMW Used Car Millennium เนี่ยนะครับออโต้ลาดพร้าว และก็ทูนถึงพระรามสี่พระรามสามเนี่ย
ค่ะ
มีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นเลยค่ะ
เพราะถ้าคุณสนใจอยากจะได้ ห้าสามศูนย์ ไอ แบบตัว Original นะครับจาก imported from Germany ก็คือเยอรมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นู่นจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ห้าสามศูนย์ ไอ อันนี้ผมเป็นพยาน
มีคันเดียวในสต็อกเลย
ทั้งทั้งทั้งทุกสาขาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ก็คือตัวก่อนปรับโฉมเพราะตอนนี้นะครับซีรีส์ห้าเนี่ยก็ได้มีการทำ facelift แล้ว
ค่ะ
facelift ก็คือมีการเรียกว่ายกหน้านะฮะก็คือพูดง่ายก็คือมีการแปลงโฉมเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าขายดีไหมครับ ตอนนี้ซีรีส์ห้า
ขายดีค่ะ ขายดีมาก
ใช่ไหมครับ
ลูกค้าหากันเยอะ
แม่มันยังดูเป็นรถใหม่เลยคุณกวาง
ใหม่ค่ะ ของเราคัดคุณภาพเรียบร้อยค่ะ
ใช่ไหม ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ท่อไอเสียนะครับเป็น exhaust pipe นะครับ the exhaust pipe นะฮะ exhaust pipe ก็คือนี่นะฮะเป็นท่อไอเสียคู่ นี่คือตัวพ่อเลยของ BMW นะครับ Series เจ็ด นั่นเองครับอ่า the seven series
เจ็ดสี่ศูนย์ แอล ไอ ค่ะคันนี้
อันนี้ เจ็ดสี่ศูนย์ แอล ไอ
ใช่ค่ะ
Series เจ็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นรถคันหนึ่งนะครับที่หายากนะครับ แต่ถ้าซื้อรถมือสองเนี่ยมันจะคุ้มมาก เพราะอะไรไหมฮะพี่กวางครับ
ราคาค่ะ
มันราคามันหายไปเยอะ ใครที่สนใจเนี่ยนะครับ รถที่เขาเรียกว่าระดับท็อปเป็นลิมูซีนลิมูซีนเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะฮะลิมูซีนก็ถือเป็นลิมูซีนได้เนี่ย
ค่ะ
คือนี่แหละฮะต้องซื้อแบบ used car แบบ second hand เพราะว่ามันคุ้มมากนะครับ คันนี้เป็น เจ็ดสี่ศูนย์ แอล ไอ ถึงมันจะเป็น
ค่ะ
เจ็ดสี่ศูนย์ แต่มันเป็นเครื่องเบนซินหรือแก๊สโซลีน สามพัน ซีซี ซีรีส์เจ็ดเนี่ยนะครับ เป็นรถที่เขาเรียกว่ามีสอง character นั่นเองครับนะฮะโอ้โห
ค่ะ
นี่ดูนะฮะเนี่ยนะฮะนี่นะฮะนี่นะครับก็คือ
ผู้บริหารชอบ
ใช่ครับ เพราะผู้บริหารสามารถทำได้ครับพี่กวางนั่งนะครับเป็น passenger ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือจะขับมันๆเป็น driver
ค่ะ
ก็ได้ถูกไหมครับ
เอ็กซ์วัน
อันนี้คือ X เอ็กซ์ วัน นะฮะ เอ็กซ์วัน
ค่ะ
ตัวเก่าใช่ไหมครับ ตอนนี้มี
ใช่ค่ะ
minor change แล้วนะครับ minor change หรือจะเรียกว่าเป็น facelift หรือตามศัพท์ BMW คือ แอล ซี ไอ แล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ย เอ็กซ์ วัน เนี่ย ตอนนี้มีรุ่นที่แบบปรับโฉมไฟท้าย
ค่ะ
จะเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับ นี่คือ เอ็กซ์ วัน รุ่น
ค่ะ
ก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ถือว่ารุ่นก่อนนะแต่ก็คือเป็นรุ่นนี้แหละ แต่ก็คือแค่ยังไม่ได้ปรับโฉมใช่ไหม
ค่ะ
ก็นี่ที่นี่ก็มี อันนี้ก็คือรุ่นรุ่นล่าสุดเลย
รุ่นล่าสุดค่ะ
นะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมแอบเห็นตรงนู้นนะครับ มี เอ็กซ์ สาม ก็คือรุ่นก่อนหน้านี้ด้วย ใช่ไหมครับก็มีอยู่
ใช่ค่ะ
มีทั้งแบบธรรมดา แล้วก็มี M Sport ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็มีนี่นี่ เอ็กซ์ สี่
เอ็กซ์ สี่ โฉมใหม่ล่าสุดค่ะคันนี้
อันนี้เอ็กซ์ สี่โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ This is the latest model นะครับผมเอ่อกวางครับได้ข่าวที่
ค่ะ
BMW เนี่ยเราไม่เรียก เอส ยู วี ใช่ไหมเราเรียก เอส เอ วี ป่ะ
เอส เอ วี ค่ะ
ใช่ไหมนะครับ so เอส ยู วี ก็ไม่ใช่แสง ยู วี ที่ลงมาจากแดดนะครับนั่นมัน ultraviolet ก็คือแสง ยู วี แต่ที่จริงแล้วนะครับ พวกรถที่มันเป็นแบบรถ four wheel หรือรถล้อใหญ่ยกสูงนิดนึงเนี่ยนะครับเรียก เอส ยู วี ตามท้องตลาดคือ Sport Utility Vehicle นะครับ Vehicle คือยานพาหนะ Utility ก็คืออเนกประสงค์
ค่ะ
แต่ของ BMW เราเรียก เอส เอ วี
ใช่ค่ะ
เราจะเปลี่ยน Utility เป็น Sport Activity Vehicle
ค่ะ
ก็คือเป็นรถที่เป็น sport sport แต่ก็ไปทำ Activity ได้เยอะ Activity ก็คืออะไรก็คือสามารถที่จะไปนะไปทำกิจกรรม
ไปนู่นนี่นั่นค่ะ
หลาย ๆ อย่าง นี่คือ เอ็กซ์ สี่ รุ่นใหม่ ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือกี่อันนี้ปีเท่าไหร่ละครับเนี่ยประมาณสองสามปีแล้วมั้ง
คันนี้นะคะประมาณปี สองพันสิบแปด ค่ะ
อ่านี่คือรุ่นรุ่นรุ่นแรกเลยเนาะตั้งแต่ออกมานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต่อไปนะครับพี่กวาง อันนี้ เอ็กซ์ ไฟว์
เอ็กซ์ ไฟว์ค่ะ
แต่อันนี้คือรุ่นคลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ คันนี้ก็จองแล้วค่ะพี่คริส
นี่ก็เป็น rare item นะครับ นี่ก็เป็นเอ็กซ์
ค่ะ
ไฟว์ นะครับ นี่เป็น เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับสอง generation ก่อนยุคนี้นั่นเองนะครับเอ็กซ์
ค่ะ
ไฟว์ เนี่ยนะครับ เป็น เอส ยู วี ตัวพ่อของ BMW นะครับ เป็นตัวบุกเบิกนะฮะวงการ เอส ยู วี ของ BMW เลย เมื่อหลายประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบ กว่าปีแล้ว BMW เนี่ยนะครับ they launched นะครับ BMW launch อย่าลืมนะครับสระอนะฮะ launch ตอนนี้พวกเราก็ร้อนมากแต่
ไอ้ร้อน
launch ก็คือเปิดตัวนะครับ เปิดตัว BMW มานะครับ
ค่ะ
เปิดตัว เอส ยู วี หรือ เอส เอ วี คันแรกคือ เอ็กซ์ ไฟว์ ก็คือรุ่นก่อนรุ่นนี้ หนึ่ง รุ่น หลังจากนั้นนี่คือรุ่น สอง แล้วก็ตอนต่อไปก็เป็นรุ่น
ค่ะ
สาม ตอนนี้ที่ออกใหม่ล่าสุดก็คือเป็น
ค่ะ
เอ็กซ์ ห้า รุ่นสี่เนี่ยนะครับ อันนี้คือรุ่น สอง นะฮะ อันนี้คือรุ่น สอง แต่วันนี้ครับนี่คือ เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับซึ่งคันนี้ก็ได้มีการเขาเรียกว่า reserved ใส่ อี ดี ก็คือได้จองไปแล้วหรือ booked
จองแล้วเรียบร้อย
ใส่อี ดี ก็คือจองไปแล้วนะครับ แต่นี่คือ super rare item ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ super rare item เลยนะครับ This is another rare item เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือ the BMW เอ็กซ์ ซิก ส สามสิบ ดี นั่นเองครับ สามสิบ ดี ก็คืออะไร สามสิบ ดีเซล สามสิบ ดีเซลก็คืออะไรครับ เป็นเครื่องดีเซล สามพัน นะครับ วี หก วี หก เครื่องหวานเครื่องนี้เป็นเครื่องโปรดของ BMW ของผมเลยครับ
ค่ะ
This is my นะครับ This is my most favorite BMW engine นะครับ engine คือเครื่องเลยตัว สามสิบ ดี คันนี้นะครับ จริงๆ คันนี้นะครับ ราคา retail price retail price แปลว่าขายราคาราคาปลีกเนี่ย
อือฮึ
ก็ประมาณ หก ล้านนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่ดูแล้วนะครับ หายไปครึ่งหนึ่งนั่นไง หายไปครึ่งหนึ่งจริง ๆ ด้วยนะครับ
<laughs>
It's fifty percent off I know, I know, it's a used car, it's a second-hand car, but hey, when you come inside เวลาเราเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับ มันก็รู้สึกมันเป็นรถที่ยังสดใหม่อยู่นะครับ It feels like นะครับ a brand new car. วันนี้ผมนะฮะก็ได้รับเกียรตินะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นความสุขในฐานะที่เป็นคนรักรถ
ค่ะ
เป็นคนชอบรถเนี่ยนะครับ แล้วก็เผอิญเผอิญนะครับ I happen to be ภาษาอังกฤษวรรณคำคือ I happen to be a B M W fan ก็คือเผอิญเผอิญว่าเป็นแฟนของ BMW อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้รับเกียรติแล้วก็ได้รับโอกาสที่จะได้มายลโฉมรถ used car แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจรถ BMW มาที่นี่ แล้วก็ติดตามข่าวคราวเรื่องของ BMW ที่ BMW Used Car Millennium Auto ครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับ today วันนี้ วันนี้ไม่ทันละ แต่ tomorrow พรุ่งนี้ และ the day after tomorrow วันมะรืนนี้เสาร์อาทิตย์ ก็ลองมาแวะเวียนดูได้กันนะครับไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ